สวัสดีครับผมไปต่อChannel ครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ก็ขออนุญาตอ่าฉลอง sub น้อยๆนะครับเนาะห้าร้อยเก้าสิบกว่านี่แหละครับ อ่ามันก็สิได้หกร้อยไว้ๆนี่แหละครับเนาะก็ขอบคุณเนาะคือเก่า อ่า FC ครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับเด้อก็กด sub ให้ไปต่อนำเลยเด้อครับฝากช่องน้อยๆไว้ในเอาเอาใจแน่ครับ กาพอดีมื้อนี้ครับพี่สาว <laughs> พี่สาวครับอ่าเพิ่นมาเล่นน้ำ
อ่ะพี่สาวกับแม่
กับแม่ครับ มื้อนี้ก็กินหมูกะทะนะครับ
เอาเมียนำ
ที่เห็นนี่แหละครับ นะครับกับมากินข้าวนอกบ้านเนาะครับเนาะว่ากินในบ้านบ่ได้มันขิว โอ้เต็มปากเลยลูกสาวหลาน้อย
อืมเฮียเฮีย
ปู่ก็ไปทำงานครับ ปู่ก็มื้อเช้าพุ่นละซึ่งสิได้กิน ครับก็มีหยังหลายก็ฝากขอบคุณขอบคุณคือเก่าล่ะครับ ผู้กด sub ให้ก็ อ่าให้สุคอยสุขภาพแข็งแรงนะครับก็ให้ร่ำให้รวยครับให้ถูกหวยรวยเบอร์อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเด้อฮักกันหน่อยๆฮักกันโดนๆฮักกันนานๆเอาครับจวดจาดฟาดบึ้มเด้อพี่น้องมา เพราะมีหยังหลายครับ
คนอีคนอีสานบ้านเฮาฮักกันเด้อ
ฮักกันแพงกันครับ คือย่ายเพิ่นว่าล่ะครับ เอาเอาครับ ปีนี้ซ้ำนี้ปีหน้าซ้ำใดครับความอ้วนเนี่ยมาพี่น้องมา